สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังจะเอาชนะใจตัวเองเพื่อเข้ามาจีบคุณ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูพลังงานนะคะ อาจจะเป็นราศีหรือลัคนาคุณหรือเขาได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมดูเพื่อความบันเทิง ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรมะเมีย นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวนะคะ นักษัตรจอ นักษัตรชวด นักษัตรมะโรง นักษัตรวอก นักษัตรกุล นักษัตรมะเสง นักษัตรมะแม นักษัตรฉลู ราศีมีน นักษัตรกระต่าย ดูพลังงานนะคะ อาจจะเป็นไวส์เวอร์ซ่าได้สลับพลังงานได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะ ที่กำลังจะเอาชนะใจตัวเองเพื่อเข้าไปจีบใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ King of Cup หนึ่งไม้ Seven of Wands Nine of Wands Four of Cups ใครนะที่กำลังจะรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเข้ามาจีบคุณ เหมือนว่า เหมือนว่ามีการหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเหมือน เหมือนตอนนี้คุณหันหลังให้กับเขาคนนี้ไปนะคะ เขาคนนี้รู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเขานะคะ หรือว่านิ่งเงียบกันไป ไม่ได้พูดคุยกันในช่วงเวลานี้ มีการปิดกั้นความรู้สึกของกันและกันนะคะ มีการบล็อกกันไปหรือว่านิ่งเงียบกันไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้กันและกันได้รับรู้ แต่ในใจเขา แต่ในใจเขาเขายังคงมีความรักความรู้สึกดีความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณ เขายังคงมี passion นะคะอยากจะมีการทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่งไม้นะคะยังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มี passion มีแรงปรารถนาที่อยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ มาดูไพ่สำรับนี้นะคะ The Sun Wheel of Fortune King of Pentacles สามเหรียญ The Emperor ไพ่สำรับนี้จะบอกว่า ห้า ใบนี้ได้ไพ่ Major ไพ่ใบใหญ่ สาม ใบนะคะ เป็น The Emperor The Sun Wheel of Fortune มีเกณฑ์เป็นไปได้มากๆนะคะว่า สามารถเป็นได้ สมปรารถนาได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใหญ่ขึ้นมาถึง สาม ใบ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะมีไพ่ใหญ่หรือไพ่ Major นะคะ มีถึง สาม ใบในเปิดใน ห้า ครั้งนะคะ ในความหมายคือคนที่เป็น The Emperor เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีความเป็นผู้นำนะคะ หรืออาจจะเกิดในราศีเมษได้ เขาคนนี้นะคะ คิดถึงคุณ เขามีแผนนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างที่ หัวข้อเราบอกไว้นะคะ เหมือนเขากำลังวางแผนรวบรวมความกล้าที่จะเข้ามาจีบคุณนะ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขา The Sun นะคะ และความ สุขของเขา เขาก็ ไม่อยากจะปล่อยมือคุณไปนะคะ จากความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขามีการวางแผนที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ มีสามเหรียญขึ้นก็คือเขาจะมาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือว่ามาทำความเข้าใจกับคุณ หากมีประเด็นมีความไม่เข้าใจกัน เขาจะมาพูดคุยกับคุณนะคะ เขาคนนี้มีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ King of Pentacles หรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดี Devil นะคะ ขอปิดนิดนึงนะคะ The World นะคะ The World Eight of Swords แปดไม้แปดดาบ King of Pentacles เขาหรือเธอคนนี้นะไม่สามารถนำเรื่องของคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้เลยนะคะ เป็นแปดดาบนะคะ คิดวนไปวนมาเรื่องของคุณ เขายังคงถือคุณไว้ ยังคงมีความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ คุณมีพันธนาการนะคะที่ไม่สามารถให้เขาลืมเรื่องราวของคุณไปได้เลยนะคะ เป็น Devil นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาคิดถึงอยู่เสมอนะคะ ไม่สามารถนำออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เป็น The World คุณเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้ ต่างประเทศได้ ต่างชาติได้ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาได้ตัดสินใจแน่ชัดแล้วนะคะว่าเขาจะมีการ take action นะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีการแน่ชัดกับตัวเอง หรือว่าได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขาต้องการคุณนะคะ มาดูไพ่สำรับนี้นะคะ สิบไม้ Five of Swords King of Wands สามดาบ The Hermit เหมือนช่วงเวลานี้นะคะ คุณและเขามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ ระหว่างที่นิ่งเงียบกันไปหรือไม่ได้พูดคุยกัน เขาแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ ไม่สามารถเหมือนแบบเขาไม่ได้พูดออกมาให้คุณได้รู้หรือแสดงออกให้คุณได้รู้นะคะ เก็บงำไว้คนเดียวนะคะ เขาได้เดินหันหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไป อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ แต่เขายังคงซุ่มมองคุณอยู่ ยังคงแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ ชอบเรียนรู้ เขาเป็นคนที่มี passion ในการทำงาน อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะ มีความเป็นผู้นำ มีเสน่ห์นะคะ มาดูไพ่สำรับนี้นะคะ ระหว่างประเทศ โดดเด่น เสน่ห์ดึงดูด สิ่งที่มีมาก เส้นทางโชคชะตา เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีทรัพย์มาก หรือว่ามีสิ่งต่างๆมากนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีกินมีใช้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ ชอบไปท่องเที่ยวตามน้ำ หรือว่าข้ามประเทศได้ หรือว่าภายในประเทศมีระยะห่างด้าน ด้านระยะทางนะคะ หรือว่าชอบเดินทาง เขารู้สึกว่าการที่คุณและเขาเจอกันเพราะว่าโชคชะตานะคะ หรือว่าพรหมลิขิต คุณมีเสน่ห์ดึงดูด คุณมีเสน่ห์ดึงดูดในสายตาของเขานะ คุณอาจจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีนะคะ บุคลิกดี หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีการพูดการจาที่ดีนะคะ คุณดูโดดเด่นนะคะในสายตาของเขานะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ดูไพ่สุขีอยากบอกอะไร ทางออก ได้รับ เป็นที่รู้จัก พักผ่อนหย่อนใจ อธิษฐาน เขารู้สึกสบายใจนะคะ หรือว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ เมื่อได้อยู่ใกล้คุณ หรือว่าได้แอบส่องแอบมองคุณนะคะ เขาส่องเขามองคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ ในบางท่าน เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับท้าวพระพรหมได้นะคะ เขากำลังพยายามหาทางออกในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และอีกไม่นานนะคะ เขาอาจจะรวบรวมความกล้าของเขาเพื่อ take action ในความสัมพันธ์ และคุณจะได้รับนะสิ่งที่เขาอาจจะนำของขวัญมาให้ หรือว่าความปรารถนาดีหรือความรักนะคะ มาให้กับคุณมาดูไพ่ มาดูไพ่มีเธอนะคะ อยากจะบอกอะไร ช่วยเหลือ ต้องเลือก ผจญภัย มีความหวัง หมุนเวียน คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบลุยนะคะ เดินทางชอบท่องเที่ยวคนเดียวก็ได้นะ เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงแมวนะคะ จิตใจอ่อนโยนนะคะ เขามีความหวังนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่มีผู้คนเข้าหามากมาย เขาถึงเวลาที่เขาจะต้องเลือกนะคะ และเขาก็เลือกคุณนะคะ เขาจะมีการหมุนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็มีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่นะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ